ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ พบกับผมพิดาคนเดิม เพิ่มเติมคือความน่ารัก กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ กับหน่วยที่ 12 จังหวัดของเรา กับเรื่องที่ 1 ชื่อและสัญลักษณ์ประจำจังหวัด น้องๆครับ น้องๆทราบไหมครับว่าจังหวัดของเราเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะ ถูกต้องแล้วนะครับ จังหวัดของเรามีชื่อว่าจังหวัดชลบุรี เอ๊ะแล้วมีใครเคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้บ้างไหมครับ เคยไหมเคยไหม มีใครเคยเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ที่ไหนบ้างไหมครับ นี่ก็คือ ตราประจำจังหวัดชลบุรี เป็นรูปภูเขาอยู่ริมทะเล ทะเล หมายถึงความเป็นเมืองชายทะเลที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนรูปภูเขาที่อยู่ริมทะเลนั้น หมายถึงเขาสามมุก อันเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าแม่สามมุกอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพของชาวชลบุรีของเรานั่นเองครับ ใบงานสำหรับวันนี้ให้น้องๆ กากบาททับภาพสถานที่สำคัญ ประจำจังหวัดที่มีตัวอักษร R ซ่อนอยู่จำนวน 5 ตัว และเขียนตัว R ตามรอยปะนะครับ มาต่อกันกับเรื่องที่ 2 ผู้ว่าราชการจังหวัด เอาละครับน้องๆ พี่ดามีรูปภาพบุคคลปริศนามาให้น้องๆทายกันด้วยนะ มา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 ดูกันดีกว่าว่าคนคนนี้เป็นใคร ตาดา คุณไหมครับ มีใครเคยเห็นไหมครับ มีไหมครับ มีไหมมีไหมมีไหม โอเค ถ้าหากว่าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะครับ มา เดี๋ยวพี่ดาจะเฉลยให้ฟังครับ บุคคลในรูปนี้ก็คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานั่นเอง ชื่อว่านายภัครธรเทียนชัย โดยคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนั้น จะทำหน้าที่หลาย ๆ อย่าง ในการดูแลจังหวัดของเรา ให้เป็นจังหวัดที่น่าอยู่ แล้วก็มีความสุขที่สุดนั่นเองครับ ต่อไปน้องๆ มาเขียนผลบวกลงในช่องสี่เหลี่ยมกันนะครับ มาต่อกันกับเรื่องที่ 3 คำขวัญประจำจังหวัด น้องๆ รู้ไหมครับ ว่าคำขวัญประจำจังหวัดชลบุรีของเราเนี่ยคืออะไร มาเดี๋ยวพี่ดาจะพูดให้ฟังนะครับคำขวัญประจำจังหวัดชลบุรีของเราก็คือ อ่านตามพี่ดาเลยนะครับ ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย อย่าลืมกลับไปท่องจำกันบ่อยๆนะครับ จะได้จำได้ว่าคำขวัญประจำจังหวัดของเราคืออะไร ต่อไปน้องๆ มาช่วยกันกากบาททับพยัญชนะทอถุง ลอลิง สอเสือ ที่ปรากฏอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดอุตรดิตถ์กันนะครับ เรื่องที่ 4 ประเพณีและเทศกาล สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ชื่อประจำจังหวัด ชื่อผู้ว่าราชการจังหวัด และก็คำขวัญประจำจังหวัดกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประเพณีประจำจังหวัดกันนะครับ ประเพณีนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม มีคุณค่า และปฏิบัติสืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเรา ซึ่งในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีประเพณีแล้วก็เทศกาลที่แตกต่างกันออกไปตามแล้วแต่ละจังหวัด โดยจังหวัดชลบุรีของเรานั้นก็จะมีอยู่หนึ่งประเพณีที่เป็นประเพณีที่ดังมากๆเลย และคิดว่าน้องๆหลายคนก็อาจจะเคยพอจะได้ยินมาบ้าง ซึ่งประเพณีนั้นก็คือประเพณีวิ่งควายนั่นเองครับผม ประเพณีวิ่งควายเป็นประเพณีเก่าแก่ดั้งเดิมของจังหวัดชลบุรี จัดขึ้นในเดือนตุลาคมของทุกปีนั่นเองครับผม ต่อไปให้น้องๆ ดูรูปภาพนับจำนวนและเขียนผลบวกลงในช่องสี่เหลี่ยมกันนะครับ เรื่องที่ 5 สินค้าพื้นเมือง สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ด้าจะพาน้องๆ ไปรู้จักกับสินค้าพื้นเมืองประจำจังหวัดชลบุรีของเรากันนะครับ ซึ่งสินค้าพื้นเมืองประจำจังหวัดชลบุรีของเราเนี่ยก็มีอยู่มากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้ง ปลาเค็ม ปลาหมึกแห้ง กะปิ น้ำปลา ห่อหมก หอยจ้อ กล้วยฉาบ เผือกฉาบ ผลไม้กวน ผลไม้แช่อิ่ม ข้าวหลาม และเครื่องจักสานพนัสนิคมครับ
ต่อไปเราจะมาดูสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดต่างๆกันนะ ก่อนอื่นเรามาเล่นเกมสะกดคำโดยเขียนคำพยัญชนะสอเสือที่ซ่อนอยู่ในภาพสินค้าพื้นเมืองลงในวงกลมกันนะ
สำหรับวันนี้พี่ดาก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ บ๊ายบาย